ทุกคนมันน่ากลัวมาก มันยังดิ้นอยู่ ดิ้น
เอาเร็วเข้าปาก
มันยังมีเซลล์อยู่เลย
เออ มันกระพริบกระพริบ
ทำใจไม่ได้อ่ะ
เร็ว
มันน่ากลัว คนว่าเราจะกินได้ไหม รอติดตามตอนจบนะ ว่าเราจะยอมกินอันนี้ไหม
กินเลย
เหมือนลูกตาเราเลยอ่ะ
เอาเข้าปากไป
ดูดิ เหมือนปะ เหมือนปะ
เอาเข้าปากไปแล้วก็อม
อมเหรอ
อืม
ฉันอะกั้นใจเคี้ยว ฉันจะไม่เอารสสัมผัสมัน
ไม่ มันไม่ได้แย่
ต้องเอารสชาติมันด้วยเหรอ กั้นกั้นใจกลืนได้ปะ
ไม่ได้ ถ้ากลืนมันไม่ได้รสชาติอะไรเลยไง
เออ
เออ กัดให้แตกดิ งั้นนะ เร็ว
หืมมันมันคาวไหม
มันไม่ได้แย่ถ้ามันแย่ฉันไม่ ไม่คาวเลย
ดีๆนะคะ ดูดีๆ ทรมานนะ